คู่สีเขียวถ้าชนะพี่ได้พี่ให้ลิปติ้นออยสีเขียว พี่เริ่มก่อนนะ ชาเขียว
บรอกโคลี
มะม่วง
แอปเปิ้ลเขียว
ผักชี
ใบกะเพราค่ะ
คะน้า
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้ใบอะไรอ่ะ
ใบแอปเปิ้ล
มะนาว
แตงโม
ฝรั่ง
ใบตองค่ะ
น้อยหน่า
ใบเตย
พุทรา
แตงกวาค่ะ
เอาอะไรน้องไอคิดช่วยหน่อย ขนมชั้น
มะเขือเปราะค่ะ
แท็กซี่ได้ไหมอ่ะเอาแท็กซี่
ตึก KS ค่ะ
ทิฟฟี่
ลาบูบูสีเขียวค่ะ
กล้วยดิบกล้วยดิบ
ถังขยะสีเขียว
เราล่ะ แบงค์20มาแล้ว
ธนาคารกสิกรค่ะ
เอาแล้วสิจุดเนนารี
โลโก้สตาร์บัค
โอ้น้องเขาเจ๋งมากแกพูดเอา
ไฟจราจรสีเขียว
ผมป้ายจราจรแล้วกัน
เซเว่น
สังขยา
พิซซ่าคอมพานีค่ะ
นั่นไงเห็นไหมน้องเขาไวมากอ่ะยก
ตินอยซ้อก้าด
โอ้ยยอมน้องนะ ลิปติ้นออยซ้อก้าด
เจอกันวันที่9 2 ทุ่มไลฟ์สดซ้อก้าดค่ะ
ไม่ได้อ่อนนะน้องเขาเจ๋งจริง